ที่จะร้องเนี่ยก็ ผมก็รักทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ต้องรู้หรอกครับว่าเราคบกันแบบไหน
ได้เห็นอะไรบางอย่างทีแรกพี่ก็ไม่เชื่อนะคู่จิ้นคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้เห็นแล้วปุ๊บแบบ เอ๊ะ อะไรยังไงแกงส้มฮั่นลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
พี่เคลียร์ข่าวดิพี่ พี่ต้องเคลียร์แล้ว
มีการหยอกเอิญกันมีหยอดมุกหยอดอะไรยังไง
อ๋อเปล่าครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักหรือคนรักก็สุขหัวใจ เพียงเราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
จริงๆแล้วไม่มีอะไรครับ เราทุกคนก็รักกันเป็นพี่น้องปกติดีครับ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมเข้าใจครับผมเข้าใจครับพี่อ่ะ แกล้งเล่นครับแกล้งเล่นครับ
พี่ทำเป็นพี่ทำผมเสียหาย พี่ค่อยแก้ข่าวพี่ค่อยแก้ข่าว
เดี๋ยวอ่ะ แป๊บนึงครับคือว่าจริง ๆ แล้วภาพที่เห็นนะครับ คือตอนนั้นเรากำลังเรียน acting กันอยู่ครับ ก็เป็นเรื่องราวระหว่าง
คนสองคนเหรอฮะหรือยังไง
ใช่ครับ
ในบ้านมันเหลือแต่ผู้ชายแล้วไง
อ๋อใช่
คนก็เลยจับเป็นประเด็นใช่ไหม
ครับผม
โอเค แล้วตกลงกิ๊กกันหรือเปล่าครับกับ Kangsom
อ๋อ เราไม่ได้กิ๊กกันครับ แต่ว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำไหนมาเพื่ออธิบาย
ความสัมพันธ์ที่ดีนั่นมากกว่ากิ๊กอีก
1 2 3ที่2 1 2 3 1 2 3
ไม่ต้องหาคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้อง คนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลก ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ